เราจะมาสาธิตวิธีการทำพวงมโหตรนะคะ พวงมโหตรก็มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็มีกระดาษแข็งค่ะ กรรไกร เชือก ปากกา แล้วก็อะไรก็ได้นะคะ ที่มีลักษณะกลมๆอย่างนี้ค่ะ อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกระดาษว่าวค่ะ ขั้นแรกของการทำพวงมโหตรนะคะ เราจะต้องตัดกระดาษว่าวให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนค่ะ เราจะเริ่มโดยการนะคะ เรานำมุมหนึ่งของกระดาษว่าวค่ะ พับมาให้พอให้พอดีกันแบบนี้นะคะ จากนั้นรีดตรงปลายให้เรียบค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดส่วนเกินด้านที่เราพับเหลือนะคะ ออกไปเมื่อเราตัดกระดาษได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะคะ เมื่อเราคลี่ออกมาค่ะ แล้วก็จะได้กระดาษว่าวรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนมากนะคะ พวงมโหตรเขาจะทำกันสามชั้น เราก็ตัดกระดาษค่ะ อีกสองแผ่นนะคะ มาซ้อนกัน มาวางซ้อนกันให้พอดี อย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพับรูปกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยนำมุมนึงค่ะ อาจจะหลดกับมุมนึงแบบนี้ จากนั้นนะคะ กรีดตรงปลายให้เรียบค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับครึ่งของสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งค่ะ กรีดตรงปลายให้เรียบเสมอกันเหมือนครั้งแรกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็พับครึ่งสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งค่ะ กรีดตรงปลายให้เรียบเสมอกันนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราสังเกตนะคะว่าด้านมุมนะคะ จะต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเสมอค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับต่อโดยที่เรานำด้านมุมซ้ายนี่นะคะ พับมาให้พอดีกับขอบที่เป็นมุมค่ะ จากนั้นกรีดด้านข้างนะคะ ให้เรียบเสมอกันค่ะ เราก็จะได้กระดาษออกมาในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำแป้นของพวงมโหตรค่ะ เราจะทำแป้นของพวงมโหตรโดยการเราจะนำอะไรก็ได้นะคะ ที่มีลักษณะกลมๆอย่างนี้นะคะ มาวางทาบลงไปบนกระดาษแข็งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็วาดลายของแป้นตามวงกลมที่เราทาบลงไปนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ ตัดแบบของแป้นนะคะที่เราวาดไว้ค่ะ เราก็จะได้แป้นวงกลมอย่างที่เห็นนะคะ จากนั้นค่ะ เรานำแป้นวงกลมนี้นะคะ มาเจาะรูตรงกลางค่ะ เราก็จะได้รู อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเรานำเชือกที่เตรียมไว้ค่ะ มาใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะนะคะ จากนั้นค่ะเรามัดเป็นปมตรงท้ายนะคะ เพื่อกันเชือก เลื่อนหลุดออกจากแป้นของเราค่ะ เราก็จะได้แป้นวงกลมในลักษณะนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการทำลายของพวงมโหตรค่ะ เราจะทำลายของพวงมโหตรโดยการนำกรรไกรนะคะ ตัดเฉียงลงค่ะ ลงไปในพวงมโหตรที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ โดยตัดลงเฉียงลงไปเนี่ยประมาณ เศษสามส่วนสี่ ของกระดาษค่ะ คืออย่าตัดให้ขาดนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะกลับอีกด้านหนึ่ง โดยเราก็จะตัดเฉียงไปในทิศทางเดียวกันเช่นกันนะคะ โดยเว้นระยะห่างพอประมาณค่ะ ตัดไปประมาณเศษสามส่วนสี่เหมือนกันนะคะ โดยไม่ให้กระดาษขาดค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า จะสุดกระดาษนะคะ เมื่อเราตัดลายของพวงมโหตรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้พวงมโหตรในลักษณะที่ยืดได้อย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำกรรไกรค่ะ มาตัดตรงปลายของพวงมโหตรออกนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะคลี่พวงมโหตรที่เราตัดลายออกแล้วนะคะ ค่อยๆคลี่ออกทีละชั้น เราก็จะได้พวงมโหตรที่ออกมา ในรูปแบบ เป็นลายชั้นๆตามที่เราตัดไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะหาจุดกึ่งกลางของพวงมโหตรค่ะ เราทำกันสามชั้นนะคะ ชั้นกลางที่สุดก็คือชั้นสีส้มค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอามือสอดเข้าไปตรงกลางอย่างนี้นะคะ ตรงรูที่เราเจาะไว้ จากนั้นนะคะเราก็นำเชือกที่ร้อยแป้นไว้แล้วนะคะ สอดเข้าไปตรงกลางรูที่เราเจาะไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ให้ด้านในสุดก็คือด้านสีส้มเนี่ยออกมาอยู่ด้านนอก ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการจัดพวงมโหตรค่ะ เราจะจัดโดยการนะคะแยกชั้นสีแต่ละชั้นนะคะ ออกจากกันค่ะ อย่างนี้นะคะ แต่ละชั้นมันจะติดกัน เราก็ต้องเขย่าเขย่า อย่างนี้นะคะ ให้แต่ละชั้นเนี่ยมันหลุดออกจากกันค่ะ จากนั้นนะคะก็ปล่อยลงมา ในลักษณะเดิม เราก็ดึงนิดหน่อยนะคะ ให้มันห้อยลงมา แล้วก็จัดแต่งได้ตามความพอใจของเราเลยนะคะ ว่าอยากให้แต่ละช่องเนี่ยสลับกันหรือว่าซ้อนกันหรืออะไร เราก็จะได้ พวงมโหตรที่สำเร็จออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ